สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะมองข้ามไปนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดที่เราทุกคนพกติดตัวกันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าไอชิปสีทองทองๆเล็ก ๆ บนบัตรเนี่ย มันเก็บอะไรไว้ข้างในบ้างนะ
ครับ สวัสดีครับ
มันมีแค่ข้อมูลที่เราเห็นเห็นกันบนหน้าบัตร หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ ลึกซึ้งซ่อนอยู่มากกว่านั้น เอาละค่ะ วันนี้เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่า เราจะมาดูกันค่ะว่าข้อมูลในชิปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของไทยเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ้างอิงจากข้อมูลของกรมการปกครอง แล้วก็แหล่งข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อเห็นภาพชัด ๆ ว่าบัตรใบเล็ก ๆ นี่ไม่ใช่แค่พลาสติกยืนยันตัวตนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือแบบกุญแจสำคัญสู่โลกดิจิทัล ID ของเราเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าบัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ย จริง ๆ แล้วมีความสามารถมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่หลาย ๆ คนอาจจะคิดนะครับ ข้อมูลข้างในชิปเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างดีเลย เพื่อวัตถุประสงค์หลัก ๆ เลยก็คือการยืนยันตัวตน หรือที่แบบในวงการจะเรียกว่า KYC นะครับ Know Your Customer
อ๋อ KYC ที่ได้ยินบ่อยๆ เวลาไปทำธุรกรรมการเงินใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นกระบวนการสำคัญที่หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐอย่างกรมการปกครองเอง หรือ กกตตอนเลือกตั้ง หรือภาคเอกชน อย่างธนาคาร สถาบันการเงิน หรือแม้แต่ประกันสังคม เขาต้องทำตามกฎหมายนะครับ เพื่อป้องกันการทุจริต แล้วก็ยืนยันว่าคนที่มาใช้บริการเป็นตัวจริงนะ ข้อมูลในชิปนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือสำคัญเลย ซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพรวมๆนะครับ เราพอจะแบ่งข้อมูลในชิปได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ครับผม
แบ่งเป็น2ส่วน ก็น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนเลยดีไหมคะ ส่วนนี้เข้าใจว่ามันก็คือข้อมูลชุดเดียวกับที่เราอ่านกันบนหน้าบัตรได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนแรกเนี่ยคือข้อมูลพื้นฐานเลยครับ ที่เราเห็นกันอยู่บนบัตรนั่นแหละ ก็จะมีชื่อนามสกุล แล้วก็คำนำหน้าชื่อนะครับ เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบันนะ แล้วก็รูปถ่ายใบหน้า
รูปถ่ายนี่คือ
อ๋อ ตรงนี้ต้องเน้นนิดนึงครับ ว่าเป็นไฟล์ภาพดิจิทัล ไม่ใช่แค่ภาพพิมพ์เหมือนบัตรเก่าๆ
ก็คือข้อมูลประจำตัวทั่ว ๆ ไปที่เราคุ้นๆกันดี แล้วการที่ข้อมูลชุดเดียวกันนี้มันอยู่ในชิปด้วยเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์เพิ่มขึ้นยังไงอีกคะ นอกจากที่เราก็อ่านจากหน้าบัตรได้อยู่แล้ว
ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของ ประสิทธิภาพ ความแม่นยำ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราไปติดต่อหน่วยงานที่มีเครื่องอ่านบัตร หรือ Smart Card Reader นะครับ
ค่ะ นึกออกค่ะ
แทนที่เจ้าหน้าที่จะต้องมานั่งพิมพ์ข้อมูลจากหน้าบัตรเราเข้าระบบเอง ซึ่งมันก็อาจจะช้าแล้วก็มีโอกาสพิมพ์ผิดได้ง่ายใช่ไหมครับ เขาก็แค่เสียบบัตรเราเข้าไป แล้วใช้เครื่องอ่านดึงข้อมูลพื้นฐานสุดเนี้ยจากชิปเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลย อัตโนมัติ ข้อมูลที่ดึงไปมันจะถูกต้องเป๊ะๆ100%ตามที่บันทึกไว้ในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรเลยครับ ลดปัญหาเรื่องคีย์ข้อมูลผิดไปได้เยอะมาก
เห็นภาพเลยค่ะว่าช่วยลดขั้นตอนเพิ่มความแม่นยำได้จริง ในยุคที่อะไรๆก็ต้องเร็วแบบนี้ ทีนี้มาถึงส่วนที่ 2 อันนี้น่าจะไฮไลท์เลยนะคะ เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้โชว์อยู่บนหน้าบัตร แต่ว่าซ่อนอยู่ในชิป
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ช่วยเพิ่มมิติความปลอดภัยให้กับการยืนยันตัวตนด้วยสมาร์ทการ์ดจริง ๆ ข้อมูลในส่วนนี้มันจะมีความละเอียดอ่อนสูงนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อใช้ในการตรวจสอบยืนยันตัวตนในระดับที่แบบต้องการความน่าเชื่อถือสูงสุดเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลพวกนี้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และการจะเข้าถึงเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องอ่านบัตรชนิดพิเศษเท่านั้นด้วยนะครับ ที่เขาต้องผ่านการรับรองแล้วก็ลงทะเบียนกับกรมการปกครองไว้แล้ว ไม่ใช่ว่าใครมีเครื่องอ่านสมาร์ทการ์ดทั่วไปตามร้านแล้วจะมาเสียบดูข้อมูลส่วนนี้ได้ง่าย ๆ นะครับ มันมีกลไกควบคุมอยู่
แสดงว่าการเข้าถึงข้อมูลส่วนลึกนี่มันต้องเข้มงวดกว่าส่วนแรกเยอะเลยนะคะ แล้วข้อมูลสำคัญที่ซ่อนไว้นี่โดยหลักๆ แล้วมันคืออะไรบ้างคะ
สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแกนหลักของข้อมูลส่วนที่ 2 นี่ก็คือ ข้อมูลชีวมาตรครับ หรือ biometrics
Biometrics ข้อมูลชีวมาตร
ใช่ครับ ข้อมูลชีวมาตรก็คือข้อมูลลักษณะเฉพาะทางกายภาพของคนเรานี่แหละครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้การยืนยันตัวตนมันแม่นยำแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆ เพราะมันช่วยให้มั่นใจได้ว่าคนที่ถือบัตรอยู่ตอนนั้นน่ะ คือเจ้าของบัตรตัวจริงนะ ไม่ใช่คนอื่นที่อาจจะแค่เก็บบัตรได้ หรือพยายามจะมาสวมรอย
ข้อมูลชีวมาตรฟังดูเป็นเรื่องเทคนิค แต่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ พอจะขยายความได้ไหมคะว่า ในบัตรประชาชนบ้านเราเนี่ย ข้อมูลชีวมาตรที่เก็บไว้คืออะไรบ้าง
สำหรับบัตรสมาร์ทการ์ดของไทยเรานะครับ ข้อมูลชีวภาพหลักๆ ที่เก็บในชิปจะมีอยู่ 2 ประเภทครับ อย่างแรกเลยคือลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือ
ครับ แต่ว่ามีจุดที่ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่า ระบบเขาไม่ได้เก็บภาพสแกนลายนิ้วมือเต็มๆทั้งภาพลงไปในชิปนะ
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่ภาพเต็ม ๆ เหรอ
ครับ เพราะว่าถ้าเก็บภาพเต็มๆเนี่ย มันอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องความเป็นส่วนตัวได้ แล้วก็ใช้พื้นที่เก็บเยอะเกินด้วย แต่สิ่งที่เขาเก็บคือลักษณะเด่น หรือเรียกว่า minutia points ของลายนิ้วมือครับ
Minutia Point มันคืออะไรนะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
อ๋อครับ มันคือพวกจุดตัด จุดแยก หรือลักษณะเฉพาะบนลายเส้นของนิ้วเรานะครับ มักจะเก็บจากนิ้วชี้ หรือบางทีนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็แปลงเป็นข้อมูลดิจิตอลเพื่อเอาไว้ใช้เปรียบเทียบยืนยันตัวตนว่า ลายนิ้วมือของคนที่มาแสดงตัวเนี่ย ตรงกับข้อมูลลักษณะเด่นที่เก็บในบัตรหรือเปล่า
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง คือไม่ได้เก็บภาพเต็มๆ แต่เก็บเป็นเหมือนลายเซ็นดิจิตอลของลายนิ้วมือแทน ซึ่งก็พอแล้วสำหรับการเทียบ แถมยังปลอดภัยกว่าด้วยถ้าข้อมูลเกิดหลุดไป เพราะมันไม่ใช่ภาพจริงๆ เป็นการออกแบบที่ฉลาดมากค่ะ แล้วข้อมูลชีวมาตรอย่างที่สองล่ะคะคืออะไร
อย่างที่สองคือภาพใบหน้าครับ ซึ่งฟังดูอาจจะเอ๊ะซ้ำซ้อนกับภาพที่พิมพ์บนหน้าบัตรหรือเปล่า
นั่นสิคะ
แต่จริง ๆ แล้วไฟล์ภาพใบหน้าที่เก็บในชิปเนี่ยจะมีความละเอียดสูงกว่าภาพบนบัตรเยอะเลยครับ วัตถุประสงค์หลักเลยคือเพื่อรองรับการใช้งานกับเทคโนโลยีรู้จำใบหน้า หรือ facial recognition นะครับ ที่ต้องการความแม่นยำสูง ๆ ซึ่งอาจจะเอามาใช้ยืนยันตัวตนเพิ่มเติมในอนาคต หรือในระบบที่ต้องการความปลอดภัยสูงมาก ๆ ควบคู่ไปกับการตรวจลายนิ้วมือนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ภาพในชิปคือเวอร์ชันอัปเกรดสำหรับเทคโนโลยีในอนาคตนี่เอง นอกเหนือจากข้อมูลชีวมาตร2อย่างนี้แล้ว ยังมีข้อมูลส่วนตัวอื่น ๆ ที่อาจจะถูกเก็บไว้ในชิปส่วนที่ 2 นี้อีกไหมคะ
มีข้อมูลอื่น ๆ ที่อาจจะบันทึกไว้ได้ครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าข้อมูลพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลทางเลือกนะครับ คือ optional หมายความว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่กับการแจ้งความประสงค์ของเจ้าของบัตรตอนไปทำบัตร หรืออาจจะขึ้นกับข้อกำหนดของบัตรแต่ละรุ่นด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ข้อมูลที่เป็นไปได้ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น ศาสนา อันนี้เจ้าของบัตรต้องแจ้งความประสงค์เองว่าจะให้บันทึกไหม ประวัติการเปลี่ยนชื่อสกุล อันนี้ก็มีประโยชน์ในการตรวจสอบย้อนหลัง สถานะสมรส อันนี้อาจจะเจอในบัตรบางรุ่นเก่าๆหน่อย แต่ปัจจุบันอาจจะไม่ได้เน้นบันทึกแล้วครับ แล้วก็กรุ๊ปเลือด ซึ่งบางคนอาจจะอยากบันทึกไว้เผื่อฉุกเฉินทางการแพทย์ แต่ก็ต้องแจ้งความประสงค์เหมือนกันครับ
แสดงว่าข้อมูลส่วนนี้ก็มีความยืดหยุ่นแล้วแต่คนแล้วแต่นโยบายแต่ละช่วงเวลา แต่ข้อมูลหลักจริง ๆ ที่สำคัญสุด ๆ ในส่วนที่ 2 ก็คือข้อมูลชีวมาตรเพื่อยืนยันตัวตน ทีนี้พอเราพูดถึงข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนอย่างลายนิ้วมือภาพใบหน้าเนี่ย มันก็ต้องมีคำถามตามมาเรื่องความปลอดภัย ว่าข้อมูลเหล่านี้มันถูกปกป้องยังไงไม่ให้ใครเข้าถึงได้ง่าย ๆ หรือเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนออกแบบระบบเขาให้ความสำคัญสูงสุดเลย ข้อมูลในชิปสมาร์ทการ์ดโดยเฉพาะพวกข้อมูลชีวมาตรเนี่ย มันมีกลไกป้องกันความปลอดภัยหลายชั้นเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ตัวชิปเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่หน่วยความจำเปล่าๆนะครับ แต่มันมีหน่วยประมวลผลขนาดเล็ก หรือไมโครโปรเซสเซอร์แล้วก็มีระบบปฏิบัติการของตัวเองฝังอยู่ข้างในเลย
โห มีหน่วยประมวลผลในบัตรด้วยเหรอคะเนี่ย เหมือนมีคอมจิ๋วๆเลย
เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ ซึ่งมันทำให้ตัวชิปมีความสามารถในการประมวลผล แล้วก็ป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งจากข้างนอกอย่างเดียว อย่างที่ 2 และสำคัญมากคือข้อมูลที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะข้อมูลชีวมาตรจะถูกจัดเก็บในรูปแบบที่เข้ารหัส encrypted อย่างแน่นหนาเลยครับ
เข้ารหัส
ใช่ครับ ไม่ได้เก็บเป็นข้อมูลดิบๆ ที่ใครอ่านก็เข้าใจ การเข้ารหัสก็เหมือนเราเอาข้อมูลไปใส่ตู้เซฟแล้วล็อกด้วยกุญแจพิเศษนะครับ ต่อให้มีคนขโมยตู้เซฟไปได้ แต่ถ้าไม่มีกุญแจที่ถูกต้องก็เปิดเอาของข้างในออกมาไม่ได้
แล้วกุญแจที่ว่านี่คืออะไรคะ ใครเป็นคนถือเหรอคะ
กุญแจในที่นี้ก็คือกลไกทางดิจิทัล และก็กระบวนการที่ซับซ้อนครับ ซึ่งการจะไขกุญแจเพื่อเข้าถึงแล้วก็ถอดรหัสข้อมูลละเอียดอ่อนพวกนี้ได้เนี่ย ต้องทำผ่านเครื่องอ่านบัตรที่ได้รับการอนุญาตและลงทะเบียนกับกรมการปกครองเท่านั้นครับ
อ๋อ ต้องเป็นเครื่องที่ลงทะเบียนแล้ว
ครับผม เครื่องอ่านทั่วไปตามท้องตลาดทำไม่ได้ เพราะไม่มีกุญแจที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนนี้ด้วย นอกจากนี้การจะเข้าถึงข้อมูลสำคัญ โดยเฉพาะข้อมูลชีวมาตรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของบัตรณจุดบริการเสมอ อาจจะด้วยการให้กดปุ่มยืนยันบนอุปกรณ์ หรือแสดงความยินยอมในรูปแบบอื่นตามที่หน่วยงานนั้นๆกำหนดไว้ เป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งครับ
แสดงว่ามันเป็นระบบป้องกันหลายชั้นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ล็อกประตูเดียว แต่มีทั้งตัวชิปที่ฉลาดเอง มีการเข้ารหัสข้อมูลจำกัดเครื่องอ่านที่เข้าถึงได้ แล้วยังต้องอาศัยความยินยอมจากเจ้าของบัตรอีก ฟังดูแล้วก็ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวเราได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะเอาบัตรเราไปเสียบเครื่องไหนก็ดูข้อมูลลับได้หมด
ถูกต้องครับ ระบบเขาออกแบบมาโดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความสะดวกในการใช้งาน กับความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนเป็นสำคัญเลยครับ
พอเราเข้าใจถึงประเภทข้อมูลที่เก็บไว้และความปลอดภัยแล้ว ลองมองในภาพกว้างขึ้นบ้างค่ะ การมีข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในชิป ทั้งส่วนหน้าบัตร ทั้งส่วนที่ซ่อนไว้เนี่ย มันมีความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยในภาพรวมต่อตัวเราแล้วก็ต่อระบบต่างๆ ในประเทศยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ๆ เลยนะ ชิปในบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนี่แหละครับ คือโครงสร้างพื้นฐาน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของระบบดิจิ t a ล ID ของประเทศเลยก็ว่าได้
หัวใจหลักของ Digital ID
ครับ มันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถพิสูจน์ และก็ยืนยันตัวตนของเราในโลกดิจิทัลได้ อย่างน่าเชื่อถือ ปลอดภัย และก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะ การเป็นหัวใจหลักของ Digital ID เนี่ย
โอ้โห ผลกระทบมีเยอะแยะเลยครับ ลองนึกถึงการทำธุรกรรม หรือรับบริการที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงๆดูนะครับ อย่างเช่น การไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ค่ะ ต้องเสียบบัตรตลอดเลย
ครับ หลาย ๆ ที่ก็ใช้การเสียบบัตรประชาชน แล้วก็มีการตรวจสอบลายนิ้วมือด้วย เพื่อยืนยันตัวตน ซึ่งมันแม่นยำแล้วก็เร็วกว่าการใช้สำเนาบัตรเอกสารเยอะแยะเหมือนสมัยก่อนมาก หรือการไปใช้สิทธิประกันสังคม การเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบางแห่ง หรือแม้กระทั่งการไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยครับ การที่หน่วยงานพวกนี้เขาสามารถใช้ข้อมูลจากชิป โดยเฉพาะข้อมูลชีวมาตรเพื่อตรวจว่าเราคือเจ้าของบัตรตัวจริง มันช่วยลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงตัวตน หรือการสวมรอยใช้สิทธิ์ได้มหาศาลเลยครับ
จริงด้วยค่ะ นึกย้อนไปสมัยก่อนที่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน เซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็ปลอมกันได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ การใช้ข้อมูลชีวมาตรจากชิปนี่ มันยกระดับความน่าเชื่อถือไปคนละเรื่องเลยนะคะ
ว่ากำลังติดต่อกับคนที่ถูกต้องจริง ๆ ลดปัญหาอาชญากรรมทางการเงิน การฉ้อโกง หรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยครับ การมีดิจิทัล ID ที่แข็งแกร่ง โดยมีสมาร์ทการ์ดเป็นแกนกลางเนี่ย จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาบริการดิจิทัลต่างๆ ของทั้งภาครัฐ และเอกชนให้ก้าวหน้าต่อไปได้ครับผม
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดใบเล็ก ๆ ที่เราพกกันทุกวันเนี่ย ไม่ใช่แค่บัตรพลาสติกธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นอุปกรณ์ไฮเทคเลย ที่บรรจุข้อมูลสำคัญไว้ 2 ส่วนหลักๆ คือ ส่วนข้อมูลพื้นฐานที่ตรงกับหน้าบัตร อันนี้เพื่อความสะดวกดึงข้อมูลเข้าระบบต่างๆ ได้เร็วแม่นยำ แล้วก็ส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ซ่อนอยู่ข้างในชิป นั่นก็คือข้อมูลชีวมาตรพวกลักษณะเด่นลายนิ้วมือ แล้วก็ภาพใบหน้าความละเอียดสูง รวมถึงข้อมูลทางเลือกอื่น ๆ ด้วย ซึ่งข้อมูลส่วนนี้มีไว้สำหรับการยืนยันตัวตนขั้นสูง มีการป้องกันความปลอดภัยหลายชั้นมาก ทั้งเข้ารหัสจำกัดสิทธิ์เข้าถึง แล้วก็ต้องได้รับความยินยอมจากเราทำให้บัตรนี้เป็นหัวใจหลักของระบบดิจิตอล ID ของคนไทยจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือเทคโนโลยีที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคดิจิทัล ที่การยืนยันตัวตนที่น่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายทั้งในโลกออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับ
การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพรวม แล้วก็ความสามารถจริง ๆ ของบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะมองข้ามความสำคัญของเจ้าชิปสีทองเล็ก ๆ นี้ไปเลย
ครับ และพอเราเข้าใจถึงประโยชน์แล้วก็เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของมันแล้วเนี่ย สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าขบคิดตามมาเหมือนกันนะครับว่า ในขณะที่เทคโนโลยีดิจิทัล ID และการใช้ข้อมูลชีวมาตรเพื่อยืนยันตัวตนเนี่ย มันให้ประโยชน์ทั้งความสะดวก ความปลอดภัยอย่างที่เราคุยกันมาเยอะเลย
ค่ะ
สังคมเราควรจะพิจารณาถึงประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือ privacy นะครับ แล้วก็ขอบเขตที่เหมาะสมในการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในอนาคตยังไง คือนอกเหนือจากวัตถุประสงค์เดิมๆ คือยืนยันตัวตนเพื่อทำธุรกรรมหรือรับบริการแล้วเนี่ย การจะนำข้อมูลชีวมาตรหรือข้อมูลอื่นๆ ในบัตร ไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่นๆ มันควรจะมีกรอบกำกับดูแลหรือมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างประโยชน์ส่วนรวม นวัตกรรม แล้วก็การคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราอาจจะต้องช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็สร้างความเข้าใจในสังคมยุคดิจิทัลต่อไปครับ
เป็นประเด็นชวนคิดที่สำคัญแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ ต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่มาร่วมเจาะลึกแล้วก็ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับข้อมูลในชิปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดทำให้เราเข้าใจเครื่องมือสำคัญชิ้นนี้ได้ดียิ่งขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการสำรวจข้อมูลของเราในครั้งนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิดต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ